ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรแกรม ASSA วันนี้จะมาสอนการใช้งานเมนู รับโอนสินค้าเข้า ไปที่สต็อก เลือกเมนูรับโอนสินค้า โดยในหน้านี้จะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 ส่วน ส่วนแรก ตัวกรองการค้นหา ส่วนที่ 2 ตารางแสดงข้อมูล การแสดงข้อมูลล็อตของสินค้า การแสดงรูปภาพสินค้า ส่วนที่ 3 เครื่องมือการใช้งาน มาที่ตัวกรองการค้นหา สามารถค้นหาจากเลขที่ใบโอน สาขาที่รับเข้า รับเข้าจากสาขาไหน ค้นหาจากหมายเหตุ สาขาที่รับเข้าคือสาขาที่รับสินค้า รับเข้าจากสาขาไหน คือสาขาที่โอนสินค้าออก ในส่วนของตารางแสดงข้อมูล จะมีการแสดงข้อมูลเลขที่ใบโอน สาขาที่รับเข้า รับเข้าจากสาขาไหน มีหมายเหตุหรือไม่ โดยในข้อมูลนี้ สาขาที่รับสินค้าคือสาขามิวมิว รับเข้าสินค้าจากสาขา1และเมื่อกดข้อมูลในตารางด้านบน ในส่วนของตารางด้านล่างจะมีการแสดงข้อมูลสินค้าของใบโอน โดยในใบโอนนี้มีสินค้าอยู่จำนวน1รายการ จำนวนที่โอนออกคือ 5 เมื่อกดข้อมูลจากตารางด้านบน ตารางด้านล่างจะมีการแสดงข้อมูลสินค้าของใบโอน โดยในข้อมูลนี้จะมีสินค้าอยู่1รายการ มีการแสดงข้อมูลของสินค้า หน่วย จำนวนที่โอน จำนวนที่รับแล้ว จำนวนที่เหลือให้รับ และจำนวนที่เราต้องการรับ เมื่อเรากดที่รายการสินค้า จะมีการแสดงรูปภาพสินค้าและล็อตให้ดู ตอนนี้จำนวนสินค้าที่เหลือให้รับคือ 5 จำนวนที่เรารับคือ 5 แต่ถ้าหากเราไม่ต้องการรับเต็มจำนวน ให้ทำการกดปุ่มแก้ไข เมื่อกดแล้วเราจะสามารถแก้จำนวนที่รับสินค้าได้ ต่อมา มาที่ปุ่มแก้ไข เมื่อกดแล้วเราจะสามารถแก้ไขจำนวนที่รับเข้าได้ เช่นถ้าเราไม่ต้องการรับสินค้าเต็มจำนวน จำนวนที่เหลือให้รับคือ 5 แต่เราต้องการรับสินค้าแค่ 3 ให้ทำการแก้จำนวนรับตามที่ต้องการ เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วให้ทำการกดบันทึกการแก้ไข เพียงเท่านี้ก็เป็นการรับสินค้าแค่ 3 ชิ้นจากจำนวนทั้งหมด 5 ชิ้น เมื่อแก้ไขข้อมูลทั้งหมดเสร็จแล้วให้ทำการกดบันทึกเพื่อเป็นการรับสินค้าเข้า เพียงเท่านี้ก็เป็นการรับสินค้าเข้าเรียบร้อย จะเห็นได้ว่าข้อมูลในตารางกลายเป็นสีแดง ข้อมูลสีแดงคือรับสินค้าเข้ายังไม่ครบ เมื่อรับข้อมูลสินค้าเข้าครบแล้ว ข้อมูลก็จะหายไปจากตาราง สำหรับคลิปสอนการใช้งานเมนู รับสินค้าโอนเข้าก็ได้จบลงแล้ว ขอขอบคุณครับ